สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือค่ะ
สวัสดีครับ ในโลกยุคปัจจุบันครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการใช้กระแสไฟฟ้าสำคัญกับทุกภาคส่วนทั่วโลกจริงๆครับ
และความจำเป็นของการใช้พลังงานไฟฟ้าเหล่านี้ล่ะค่ะที่ทำให้มนุษย์นะคะสร้างมลภาวะและรวมไปถึงใช้ทรัพยากรของโลกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
และวันนี้ครับเราไปติดตามชมโครงการวิจัยโดยสวทชภาคเหนือว่าสามารถชี้วัดการใช้ปริมาณกระแสไฟฟ้าบนโลกใบนี้ได้อย่างไรกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ท่านผู้ชมคะดิฉันขอแนะนำดร.อานันต์ศรีพิทักษ์เกียรติค่ะจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อาจารย์ครับความน่าสนใจของโครงการวิจัยนี้นี่คือยังไงฮะ
น่าสนใจตรงที่เราได้ออกแบบเครื่องมือนะครับขึ้นมาเพื่อให้สามารถที่จะศึกษาพฤติกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าในองค์กรหรือในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับกว่าเมื่อก่อน
อาจารย์คะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ตรวจวัดการใช้พลังงานเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
จะมีอยู่สามส่วนประกอบหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือตัวกล่องนะครับบันทึกการใช้พลังงานไฟฟ้า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เราสามารถที่จะเอาไปหนีบนะครับครอบสายไฟเส้นที่เราต้องการดูว่ามีไฟไหลผ่านมากหรือน้อยแค่ไหน แล้วตัวกล่องวัดเนี่ยก็จะส่งสัญญาณนะครับ ไปยังคอมพิวเตอร์เนาะเราก็จะมีตัวอุปกรณ์รับสัญญาณนะครับที่เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์
คุณผู้ชมครับเราได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาติดตามวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องเครื่องนี้กันครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือทางสททเชียงใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ